จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่2แล้วล่ะค่ะสำหรับเวทีประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่ Thailand Health and Beauty Award 2023รางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่การันตีคุณภาพสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทยที่งานนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณรุจีรามาน้อย CEO บริษัท Iora Enterprise จําำกัดผู้นำทางด้านผลิตภัณฑ์สกินแคร์ชื่อดังอย่างเจวานไอออที่ได้รับความนิยมและกระแสตอบรับอย่างมาก เขารับรางวัลในครั้งนี้สาขา The Masterpiece Business of Skin Care ในงานประกาศรางวัลซึ่งงานนี้คุณแอน CEO ได้กล่าวขอบคุณว่าอย่างไรบ้างนั้นไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะสวัสดีนะคะแอนนะคะเจ้าของแบรนด์ i อออค่ะ iora เป็นธุรกิจสกินแคร์นะคะเราขายทั้งในประเทศไทยแล้วก็ส่งออกต่างประเทศค่ะ ที่ได้เข้ารับรางวัลครั้งนี้นะคะก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็ดีใจมากนะคะภาคภูมิใจมากค่ะที่ทําธุรกิจมา8ปีนะคะวันนี้ก็ได้รางวัลนะคะที่เรารู้สึกว่าเป็นรางวัลที่ มันเป็นรางวัลที่คู่ควรนะคะกับสิ่งที่เราตั้งใจทํามาตลอดค่ะค่ะแผนการตลาดของไอออลานะคะเรามุ่งหน้านะคะส่งสินค้านะคะส่งสินค้าไทยนะคะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพของเราเนี่ยส่งออกประเทศเพื่อนบ้านค่ะเรานะคะตอนนี้เราได้มีการส่งออกประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้วแล้วเราจะก,ก็จะขยายออกสั่ <c oughs> อาเซียนให้มากยิ่งขึ้นค่ะ จากที่ทุกคนเห็นนะคะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจนะคะหลายๆธุรกิจเนี่ยก็เริ่มมีปัญหานะคะแต่ว่าธุรกิจที่ยังไปต่อได้นะคะแล้วก็ยังสร้างรายได้ได้อยู่นะคะโดยที่เราไม่จําเป็นที่จะต้องออกไปหน้าร้านเลยไม่จําเป็นที่จะต้องออกไปพบเจอผู้คนเลยนะคะ mm hmm. มันก็คือธุรกิจออนไลน์ค่ะไอออร่าทำธุรกิจออนไลน์นะคะและธุรกิจของเราเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่สามารถสื่อสารกับผู้คนได้มากค่ะสามารถส่งต่อสินค้าของเรานะคะผ่าน ไปทางไปทั่วโลกนะคะไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะผ่านทางออนไลน์ได้ค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะตรงนี้ค่ะค่ะก็อย่างส่วนตัวนะคะแอนเนี่ยส่งออกสกินแคร์นะคะเราก็ได้มีการอ๋อได้ศึกษานะคะเกี่ยวกับ เพื่อนบ้านของเรานะคะศึกษาทั้งในเรื่องของการขายตลาดนะคะว่าเขาขายกันยังไงนะคะแล้วก็เค้าเจอต่างๆในประเทศของเขานะคะแอนก็รู้สึกว่ามันมีช่องทางค่ะมันมีช่องทางที่ไปต่อได้แน่นอนค่ะถ้าเกิดเราตั้งใจที่จะเอาสินค้าที่เราของเราเนี่ยถ้าสินค้าเราดีมีคุณภาพนะคะเพื่อนบ้านนะคะของเราเนี่ยสนใจสินค้าไทยเป็นอย่างมากค่ะเราสามารถนําสินค้าของเราส่งออกได้แน่นอนค่ะค่ะถ้าต้องการติดต่อไออาร่านะคะสามารถเสิร์ชที่เพจ Facebook นะคะไออ a ราไทยแลนด์ได้เลยค่ะ